กราบสวัสดีท่านผู้ชมและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS นะเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะ ในวันนี้นะครับเราจะมาในของตัวแอป LuckyCard นะฮะที่หาเงินฟรีนะ ก็เป็นในของตัวแอปนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าในของตัวแอปนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วในณปัจจุบันนี้แล้วก็ไปดูในของแต่ละเมนูในการทำงานหาต่างๆนะ ง่ายๆครับไม่ได้ยากทุกคนทำได้กันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในของตัวแอปนี้นะฮะก็เข้ามาแล้วเนาะก็ให้เรามาตรงที่หน้างานนะครับ คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสามารถไปดูคลิปวิธีในการสมัครได้นะ ผมก็ได้ทำเอาไว้หมดแล้วนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะไปดูกันได้เลย แล้วเรามาดูกันเลยนะครับ ในของตัวแอปนี้การทำงานทำง่าย ๆครับ นี่เลยเมนูนะครับก็จะเป็นเมนูในการเช็คอินนะ ถ้าเราเช็คอินเสร็จแล้วมันก็จะเขียนว่าสำเร็จนะครับ แล้วก็นี่ครับก็จะเป็นในของสะสมแล้วโชคนะครับ ก็ทำการกดจากตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อรวบรวมนะก็ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ ถ้าเราจะทำนะปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ก็ให้เราทำการกด go ตรงนี้ลุ้นรับโชคนะครับ ถ้าเราลุ้นรับโชคครบ หนึ่งร้อยเนี่ย เต็มเนี่ยข้างล่างเนี่ยเต็มเนี่ยเราก็จะได้รับเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทนะ แต่เขาจะให้เรานะครับ เล่นหรือว่าลุ้นตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำการเชิญเพื่อนเห็นไหมครับบอกว่าเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ รับหนึ่งสิทธิ์ เพื่อทำการหมุนสปินตรงนี้ อันนี้คือผมมีอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ สองครั้งนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมสองครั้งตรงนี้นะ นี่ครับก็ทำการหมุนเข้าไปนะ นี่ครับสิทธิ์ในการเล่นตรงนี้ง่ายๆครับ แต่อาจจะต้องเชิญเพื่อนด้วยนะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหีบปริศนานะก็คือการดูวิดีโอดูห้าครั้งรับเหรียญเข้าไปนะครับ การดูทุกครั้งเราก็จะได้รับเหรียญด้วย ถ้าเราดูครบเราก็จะได้รับ เหรียญตรงนี้แล้วก็ได้รับเพชรด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับนี่เชิญเพื่อนคือเราได้ทำการเชิญเราก็สามารถรับเหรียญได้เลย กดเรียบร้องเข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บนี่เลยฮะโอ้ได้เยอะมากครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินให้เกือบสองร้อยบาทเลยนะ กดเข้าใจนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ก็จะเป็นเพชรนะฮะจากการเชิญเพื่อนนะครับ เราก็กดรับเข้าไปได้เลย กดเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหมนี่ได้รับเพชรแล้วนะครับ นี่เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการขุดบาทนะฮะ ตรงนี้คือขุดบาทขุดยังไงหรอ ก็อยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะ คือขุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ให้เราทำการขุดเข้าไปนะครับ เห็นปะ ขุดเข้าไปนะครับ ขุด ขุด โอเคนะ เรียบร้อยนะ ทุกคนเห็นไหม ดูปุ๊บนะ อ่า มันก็จะขึ้นมาเห็นไหม ขึ้นหนึ่งแล้ว เห็นปะ เราต้องทำการขุด สี่สิบ ครั้งนะครับ ต่อหนึ่งวันนะ ก็รับเหรียญเข้าไปนะครับ ทุกการขุดของเราเราก็จะได้รับเหรียญด้วยนะ ตรงนี้นะ นี่เห็นปะ ขุดไปนะครับ ถ้าเราอยากได้รับเหรียญเพิ่มเราก็ทำการดูวิดีโอนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญคูณสองนะ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมขึ้นแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการว่า สิบห้า ครั้งนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะ ไปลุ้นโชคกัน อันนี้เป็นแอปในการหาเงินครับ หาง่ายๆครับ ก็เหมือนในการหมุนสปินนะ เราสามารถหมุนได้ สิบ ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง วันนะครับ ลุ้นว่าเราจะได้อะไรบ้าง ได้เพชรได้เหรียญไหมนะ ถ้าได้กล่องตรงนี้ก็จะไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าได้เพชรได้เหรียญก็เอาไปทำการแลกเงินถอนเงินได้นะฮะ ง่ายๆแค่นี้เองนะ ลุ้นมานะ อันนี้ก็จะเป็นในการ slot machine นะครับ กดเข้าไปที่ทดลองนี่ก็เล่นได้ครับ เล่นได้นะ รับสูงสุดถึง สามร้อย เหรียญครับ เราสามารถเล่นได้แค่ สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะ เพียงแค่นี้ง่ายๆครับ ง่ายๆ ง่ายๆ ใครๆก็เล่นได้นะครับ แล้วข้างล่างนี้ก็จะเป็นการผูกขาดนะครับ การทำงานหาเงินนะครับ ดูเข้าไปได้เลย กดเข้าไปครับ นี่ก็เป็นการทอยลูกเต๋า นี่ ทอยลูกเต๋าเนี่ย ปึ๊บ หนึ่งเก้า เห็นไหม ก็รับเหรียญเข้าไปเนี่ย หนึ่งวัน หรือว่าจำนวนทุกๆหนึ่งชั่วโมงเขาจะให้เราเล่นได้นะ ก็คือนี่อยู่ข้างบนตรงนี้จำนวนที่เราจะเล่นได้ในแต่ละวันนะครับ จริงๆมันมีกำหนดเวลาแหละว่าเวลาหมดแล้วมันก็จะให้เราเล่นนะ ประมาณนั้น นี่เลยเลื่อนมาข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นการดูโฆษณาเห็นปะ ดูปุ๊บก็ได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็ดูครบสามครั้งก็รับไปเลยนะครับ ข้างล่างนี้ก็เหมือนกันนะฮะ สองครั้งเนาะ ง่ายๆไปแค่นี้เองนะ ส่วนสองอันนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถทำการเชิญเพื่อนได้ มาตรงที่หน้าการเชิญตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเชิญได้เลย เชิญเลยเห็นไหม เมนูในการเชิญครับ กดเข้าล่อลิงก์ไปได้เลย เชิญทาง Facebook ก็ได้ ทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือจะเอารหัสแนะนำ รหัสเชิญทิ้งเอาไว้ตรงช่อง หรือว่าในคลิปนี้ก็ได้ ตรงช่องคอมเมนต์ทิ้งได้เลยนะครับ รหัสแนะนำของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำการคัดลอก แล้วก็เอาไปเชิญได้เลยนะครับ ใครที่เป็นคนที่เราเชิญ เราก็ให้คนนั้นใส่รหัสเชิญนะ ส่วนช่องในการใส่รหัสเชิญนะครับ ก็จะอยู่ตรง อยู่ตรงนี้นะครับ คืออันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่นะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ หน้านี้นะครับ หน้างานตรงนี้นะ เราก็หาดูนะครับ มันจะมีช่องใส่อยู่ คือใครที่ใส่ไปแล้วอ่ะมันจะหายไปนะ แต่ใครที่ยังไม่ได้ใส่รหัสเชิญนะครับ มันก็จะยังอยู่นะครับ แต่มันน่าจะอยู่ได้ประมาณ สาม วันนะ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะหายไปนะครับ ก็แนะนำว่าทุกครั้งที่เราทำการสมัครมาแล้วนะ ให้เราทำการใส่ แต่ถ้าใครที่มาดูแล้วไม่มั่นใจไม่เจอนะครับ ก็ไปดูคลิปแรกของผมนะ เป็นคลิปในการสมัครในของตัวแอปนี้ ผมได้ทำการใส่รหัสเชิญให้ทุกคนดูเลยนะครับ อันนั้นจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ เพราะว่าผมเล่นของตัวแอปนี้ได้ประมาณปีกว่าแล้วนะ ก็เกือบปี เออ คือเกือบปีนะครับ ก็ถือว่านานแล้วก็อาจจะลืมไปแล้วบ้าง อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะฮะ อ่าการทำงานมีเพียงแค่นี้นะ เมนูพวกนี้ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้นะครับ ส่วนใครที่จะทำการถอนเงินก็มาตรงที่หน้าตรงนี้ หน้าของฉันนะครับ แล้วก็มาตรงที่ถอนนะครับ ตรงนี้จะมีเมนูในการถอนเงินนะครับ ส่วนวิธีในการถอนเงินผมได้ทำเอาไว้อยู่แล้วเนาะ และใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะและอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ภาษานะครับ ตรงนี้นะ ก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาต่างๆนะครับ เพื่อเราเลือกภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเป็นภาษาไทยให้เรานะ ส่วนการถอนก็กดไปตรงถอนนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ก็สามารถถอนได้ตั้งแต่ สิบ บาท หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย นะครับ และการถอนนะครับ นี่เลยเงื่อนไขในการถอน ยี่สิบห้า บาท สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าเราจะถอนแบบไม่มีเงื่อนไขก็ สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สิบ บาทตรงนี้อาจจะต้องใช้เพชรด้วยนะครับ เพชรของเราก็อยู่ตรงนี้นะ เหรียญของเราก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ แต่ถ้าเราถอน หนึ่งร้อย ขึ้นไปไม่จำเป็นต้องใช้เพชรนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เองนะ เนื่องจากว่าตัวแอปนี้ผมก็ทำการถอนแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ การถอนของผม สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าได้รับเงินเหมือนกันนะ นี่เลยง่ายๆครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากเลยนะ โอเคเนาะสำหรับใครนะครับที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับ แอปนี้ก็ยังจ่ายเงินดีอยู่ในณปัจจุบันนี้นะ ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปผมวิธีในการถอนเงินนะครับ ครั้งแรกการสมัครครั้งแรกสาระเชิญต่างๆ ผมได้ทำเอาไว้ให้หมดแล้วอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ลิงก์ดูวิดีโอนะครับ ยังไงวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้เราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ